รายการเสาร์สนุกปลุกสมรรถนะการอ่าน ประจำวันเสาร์ที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ท่านจะได้พบกับครูอารมณ์เหลืองแดง ที่จะมาร่วมพูดคุยในหัวข้อ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับครูอารมณ์ ติดปาก คุ้นหู รู้เข้าใจ อ่านได้เขียนถูก เพื่อลูกๆนักเรียนอ่านออกเขียนได้ ผ่านบทร้องเล่น เพลง เกม และนิทานสระ โดยมีอาจารย์เสกสรรผลวัฒนะ คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิ และนางสาวดวงใจบุญญพาส ผู้อำนวยการสถาบันภาษาไทย สำนักวิชาการ และมาตรฐานการศึกษา ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ท่านสามารถติดตามรับชม และร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในรายการ เสาร์สนุก ปลุกสมรรถนะการอ่าน ผ่าน เฟซบุ๊ก ไลฟ์ ของสถาบันภาษาไทย ได้ทุกวันเสาร์ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไป
สมรรถนะการอ่าน หากว่าเธอไม่รู้จะเริ่มยังไง มาฟังรายการของเราดีไหม เสาร์สนุกปลุกสมรรถนะการอ่าน